วันนี้นิทานเรื่อง กบเลือกนาย คำศัพท์วันนี้ frog กบ desire ความต้องการ master เจ้านาย protect ปกป้อง คุ้มครอง timber ท่อนไม้ stork นกกระสา beg อ้อนวอน float ลอย power อำนาจ angel เทวดา ณ บึงใหญ่แห่งหนึ่ง ฝูงกบอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสนุกสนาน วันหนึ่ง ฝูงกบปรึกษากันว่า อยากมีเจ้านายมาปกครอง คอยคุ้มครองดูแล จึงร้องขอต่อเทวดา เทวดาจึงโยนขอนไม้ลงมาในน้ำ เสียงดังสนั่นกึกก้องไปทั่ว ฝูงกบตกใจพลังอำนาจของเจ้านายมาก คิดว่าต้องปกครองพวกมันได้แน่นอน หลายวันต่อมา ฝูงกบก็เริ่มเบื่อหน่าย เนื่องจากเจ้านายลอยไปลอยมาอย่างเดียว จึงร้องขอต่อเทวดาอีกครั้ง ท่านเทวดา โปรดส่งนายใหม่ลงมาให้ข้าด้วยเถิด เทวดาจึงส่งนายใหม่ลงมาให้ ฝูงกบก็ยังไม่พอใจ และร้องขอนายใหม่บ่อยครั้ง จนสุดท้ายเทวดาได้ส่งนกกระสาลงมาให้ หลังจากนั้น นกกระสาก็จับกบกินทีละตัวทีละตัวจนหมด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่